Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้มาปลาหกแดงระยองเช่นเคยนะครับวันนี้มีเวลาอีกครึ่งวันนะครับมาดูว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับจะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับเมื่อวานทั้งวันนะครับได้ไปไม่กี่ตัวนะครับผม ปลาตะเพียนก็ได้ไปตัวเดียวนอกนั้นก็เป็นปลาตองปลาดุกนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเวลา 4-5 ชั่วโมงนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องเล็กๆ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้ใช้อินเยอร์สูตร2นะครับผม มาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับตอนวันนี้ก็เข้ามาสู่ที่ EP ที่125แล้วนะครับผม คอยติดตามรับชมนะครับผม ว่าวันนี้จะเป็นยังไงหมายเดิมๆหมายประจำนะครับช่วงนี้ลงอ่างไม่ได้นะครับพายุฝนคลื่นแรงนะครับผม ไม่ได้ตัวแน่นอนนะมาตรงนี้ยังพอได้ลุ้นนะครับผมเดี๋ยวไปคอยติดตามรับชมครับผม ดู ด้านหน้า นะหลายๆท่านก็มาตกกันค่อนข้างเยอะนะครับมาจากอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผม ฝนก็เริ่มโปรยปลายมาอีกแล้วนะครับผมคอยมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากครับ เงียบยิ่งกว่าเมื่อวานอีกครับผม ไม่รู้เป็นอะไรก็มีตอดมีอะไรบ้างครับนิดๆหน่อยๆครับ แต่ยังไม่เอาจริงเลยนะครับปลา ไม่รู้เงียบหายไปไหนหมดนะครับ จะไปหนองปลาไหลก็คงจะไม่ค่อย work แล้วนะครับ วันนี้มีเวลาน้อยครับผม 3-4 ชั่วโมงครับผม มาลุ้นหน้าบ้านนี่ครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับเมื่อวานก็เงียบมากครับฝนตกทั้งวันครับ วันนี้ก็ ฝนตกปรอยๆมานิดๆหน่อยๆครับวันนี้ครับไม่เยอะเท่าไหร่ พอมีแสงแดดมาบ้างน่าจะพอมีตัวนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยเอาเลยนะครับ ตอดนิดๆหน่อยๆครับยังไม่ทันกดเลยนะช่วงเช้ากดไปทีหนึ่งนะครับไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
หมูส้มแผ่น หมักไว้ใส่เครื่องแต่หมักใส่น้ำผึ้ง
ทำไมชอบใส่น้ำผึ้ง
มันจะนุ่มแตกต่างกันนะลุง
เกลียดจุดหายเปลี่ยนเหยื่อ
แต่ ถ้าได้น้ำผึ้งป่านะมันจะ เจ็มกว่าเยอะเลย แต่อันนี้เป็นน้ำผึ้งสวน น้ำผึ้งเลี้ยงสวนลำไยเขา แต่ราคามันไม่แพงแต่น้ำผึ้งป่ามันราคาแพง แต่ถ้าหมักโอ้ได้การนะ
ทำกินเองอะไรก็อร่อย
ใช่เหมือนปลาเมื่อกี้ที่ผมบอกลุงเลย <laughs> ปลาซิว
ทำยังไงก็ได้แล้วปรุงรสชาติเอา
กุ้งฝอยกับปลาแก้วอ่ะปลาแก้วกุ้งฝอยแล้วก็
อ๋อแข็งหน่อยแต่อร่อยนะ
ปลาขาวตัวเล็กๆปลาซิวนะ แล้วมันรสชาติมัน
ครับผม ตอนนี้ ค่อนข้างเงียบมามากเลยนะครับผม หมายปลาปกแดงระยองตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับผม หมายสวยนะครับผมบรรยากาศใช้ได้เลยนะครับวันนี้ฝนยังไม่ตกนะครับมีลมหน่อยๆนะครับผมแต่มืดครึ้มนะครับปลายังไม่ค่อยเอาเลยนะครับผมวันนี้ครับเปลี่ยนเหยื่อไป3ชุดยังนิ่งอยู่เลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับช่วงนี้นะครับผมปลาไม่ค่อยกินเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับโอ้ครับพอมาถึงกิน2คันเลยนะครับผมไม่ทันคันหนึ่งครับผม ตัวสวยๆครับผม
หายไปแล้ว
เดี๋ยว ต่อได้กูตกใจนะมึงนะ
แรงเหมือนกันนะ เมื่อกี้แรงกว่านี้อีกกดเลยอะ
ตกใจเลยอะ
อะไรวะกินแค่นี้เหรอ โอ้โหดโทษ
สาวิ่ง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 ไม่เจอน้ำแล้วนะไม่เจอแม่งไม่เจออยู่นู่น ไอ้ก้างลงสู่แม่งก็ทรุดลงดิทีนี้ โอ้โหรถติดแงกเลยผม
เอาล้างมาไม่ใช่เหรอ
ล้างมาดิขี่มาตรงนี้ใหม่กิฟเลยนะ วิ่งมาได้รอบนึง
ร้านว่าอะไรวะ
เอาไปเอาหมาที่
อ๋อ
แถวปตท.แหละแล้วกลับมาเมียมาตามอ่ะ
เออ
กลัวเมา
เออ
ก็ไปเอาหน่อไม้ไง
เออ
ก็จะเข้าไปเอาหน่อไม้ที่สวนบอกให้กลับมาอีกรอบนึง
ที่ไหน หลังเรียนน่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวก็ซวยกันที่ผายกระโปงเลย
ผมบอกว่าให้กลับมาอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะยืมรถไปเอาหมากลับมาไงเงียบกิ๊บผมต้องเอารถใหญ่ที่ไป แม่งรถติดด้วย
รถเยอะเนาะ
รถเยอะ
อย่างเมื่อวานแม่งชนกันอยู่หน้าร้านตากระจายเลยอ่ะ
อีกแล้ว
ไอ้หานั่นเขาขี่มาจากโรงพักนะเขาออกมาจากโรงพักนะได้กลับโรงพักเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้รถกระบะเขาจอดอยู่หน้าร้านขายเสื้อผ้าใช่ปะตรงข้ามร้านตา เขาจอดเฉยๆแหละอาหารนี่มาชนตั้มหมุนติ้วเลย
เออ
เต็มถนนเลยเมื่อวานเนี้ย ผมตีเหยื่อปลอมอยู่อ่ะ น้าก็เห็นอยู่นี่เมื่อวานเนี้ยผมเลยขี่รถหัวออกไป
เออ
แม่งรถเขาจอดเฉยๆชนเขากระเด็นเลย ตูดหมุนอ่ะคิดดูว่าเผาขาดอ่ะชนท้ายนะ
อ้าว อะไรอะไร
ชนแรงไม่แรงอ่ะ
รถอะไรชนกัน
ไอ้
รถใหญ่กับรถใหญ่นี่เหรอ
รถเก๋งอ่ะ
อ๋อ
รถเก๋งชนมิตซูอ่ะจอดข้างทางอ่ะมิตซูเผาขาดอ่ะ
โอ้
คิดดูว่าแรงไม่แรงอ่ะ รถเก๋งนี่หันหัวกลับทางสภ.เหมือนเดิมอ่ะ โอ้ว่ะ แสดงว่ามึงนี่เล่นโทรศัพท์ ออกมาจากมันมาโรงพักตั้งแต่เช้าไง กลับมาตอน3 โมง 4 โมงอ่ะ
เผลอไม่ได้เลยนะโทรศัพท์นี่โอ้โหผมเกือบประจำเลยนะ
โอ้ว่ะ ผมด่าแม่งเลยไอ้พวกที่ผมไปกับเพื่อนอ่ะบางทีเพื่อนแม่งเล่นโทรศัพท์บอกมึงจะเล่นน้ำมีอะไร
คือ อันตราย อันตรายอันตราย
ไอ้สัตว์มึงเปิดไฟก็จริงไอ้เหี้ยเขาจะหลบให้มึงเปล่า ใครจะเล่นโทรศัพท์อยู่เหี้ยชนมาเสีย ยังไงก็เสีย ไม่ใช่ว่าเสียแต่ไอ้นี่นะเสียแม่งหมดเลยแหละ ปลาแม่งก็แดกยากยากยากบ่อนี้ มีใครได้ปลาบ้างไหมเริ่มเนี่ย
ไม่ใช่
อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมยังไงก็อยู่
เอา
ดู หลายรอบแล้วตั้งแต่ผมจอดรถแล้วนะ
ไม่กดนะกระติ๊กกระตักอะปลาเล็กปลาน้อย
เต็มเหยื่อ ผมคิดว่าไงก็เล็มเหยื่อ คิดว่า
ทำไมไม่กดแบบ
ต่อดิ
คาเลยวะ
กดดิ พวกนี้ต้องลงโทษแม่งหนักๆ
กินแบบคามือแล้วกดคามือเลย
เอาไม่เอา ซ้ำเหรอ
เออกดพืชเลย ใช่เหรอมันก็ตอดหลายคันอยู่นะไม่เอาสักคันเลยวะ
น้ากลับมามันก็ไม่เอาแล้วเนี่ย
อะไรวะไม่ใช่ปลาหรือเปล่าวะ เต่าเปล่าวะ
แน่
แต่แปลกไม่เคยเห็นมันกินอย่างนี้นะพืชอย่างเงี้ย
ใช่ดิ
แต่
เต็มที่ก็ดื้อๆเลย
เออ ปกติมันกดแรงนะกินแรงกระตุกแรงนะ
หาซื้อแบตมือสองที่ไหนวะแบตรถยนต์
ก็นี่ไงก็ร้านแบตเตอรี่ตรงนี้ไงเยอะแยะ
แบตมือสองอะนะ
เออ
ดูอะไร
หนูว่าหลักร้อยแค่ร้อยหลักร้อยไง
ใช่ไหม
ไม่เกิน800แพงสุด
ไม่เกิน800
รถอะไรอ่ะ
ผมจะเอาไว้คีบแบตตกปลานี่แหละ
อ๋อ ใช้แบตรถใหญ่เลย ก็
ใช้แบตโมไซค์แป๊บเดียวเดี๋ยวหมด
ลูกละ 800
ลูก800ลูกใหม่เลยนะ
ก็มือสองอะ
อ๋อมือสองแบบใช้งานบ้างแล้ว
มือสองคือใช้เขามาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยข้างในไง เฮ้ยเอาจริงๆว่ะเฮ้ย
คันไหน คันแรกเลยอ่ะ
มันก็กดหลายครั้งอยู่นะ
มันไล่มาเลยนะเนี่ยนะ
เหยื่อมันกองแล้วไงครับเนี่ย
ใช่
โอ้ หัวเหนื่อยใจแทนแบตก็จะหมด ครับผมวันนี้มีเวลา 3-4 ชั่วโมงนะครับผม ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อเลยครับได้แต่ตอดนะครับไม่ดึงเหมือนปกตินะครับ อาทิตย์นี้แปลกๆมากเลยครับผม ปลาไม่ค่อยเข้ากินเหยื่อเหมือน ตกใจเหมือนกินระแวงยังไงก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสอาจจะไปหนองปลาไหลบ้างนะครับผม หนองปลาไหลช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะกินน้ำก็ขึ้นด้วยครับช่วงนี้พายุฝนค่อนข้างรุนแรงนะครับ ปลาไม่ค่อยกินก็เลยมาเล่นหมายหน้าบ้านนะครับหมายประจำนะครับผมถ้าไม่มีที่ลงก็มาตกได้ครับผม วันนี้ลงเหยื่อไปสัก14 คันครับปลาไม่ค่อยกินเลยครับวันนี้มีตอดอยู่นะครับมีตอดเรื่อยๆแต่ไม่ค่อยกดเลยนะครับผมบางครั้งกดก็เอาไม่ทันนะครับผม วันนี้ก็ต้อง ทยอยเก็บเบ็ดแล้วจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่ใน EP ที่ 126 นะครับผมสำหรับวันนี้ EP ที่ 125 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับดูบรรยากาศครับ ปลาปกแดงระยองนะครับผมพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับมีที่ตกปลาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่ตรงจุดนี้นะครับเป็นเนินทรายนะครับปลาข้าวค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าจะตกก็ต้องมาตกหน้าแถวๆนี้นะครับเป็นเนินทรายจุดอื่นก็กินนะครับแต่เป็นปลาใหญ่แต่ว่าน้ำมันลึกนะครับผมเป็นโคลนนะครับปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นานๆนะครับ ยังไงก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวีหน้าจะไปที่ไหน คอยติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ